ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณท่านที่การุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไรจะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ครัวลุงป้าสิพามาเข้าครัวเฮ็ดเมนู แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง ป้าได้หน่อไม้สดมาค่ะ ป้าต้มเรียบร้อยค่ะ เป็นหน่อไม้สดนะคะพี่น้องเนาะ นี่หน่อไม้ ไปกับมดแดงจ้า นี่มดแดงหลายบ่ค่ะ มดแดง เขาเอิ้นว่าไปสอยมาจากต้นไม้นะคะเนาะนี่ บ่ได้ซื้อค่ะพี่น้อง มีคนเอามาฝากเลยค่ะเด้อ ค่ะ ป้าก็สิใส่นี่ค่ะ เห็ดขอนนำพี่น้องนี่ เห็ดขอนนี่ค่ะ ใส่เห็ดขอนนำเนาะ แล้วก็สิใส่อันนี้อีกพี่น้อง <laughs> ใส่ฟักทองค่ะ บักอื้อค่ะพี่น้อง บักอื้อ มันคล้ายๆแกงเปอะเนาะค่ะเนาะ แกงเปอะอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ เป็นแกงหน่อไม้ค่ะ แต่ว่าเฮาใส่ผักอย่างอื่นนำนะคะ นี่ค่ะ ก็สิมีผักอีตู่ค่ะ ผักอีตู่ป้าปลูกเองค่ะพี่น้องนี่ ผักอีตู่ในสวนนะคะเด้อนี่ ใส่หลายๆมันจั่งหอมเนาะค่ะเนาะ นี่ผักอีตู่ค่ะ บางบ้านก็สิใส่ผักขานำเนาะ ป้าบ่ได้ใส่ค่ะ ป้าใส่แค่นี้เนาะ นี่ค่ะ นี่เครื่องปรุงมีหยังหลายค่ะ มีน้ำปลาร้า ปลาแดกค่ะ ก็สิมีเกลือกับผงนัวเนาะค่ะเนาะ แต่รสชาติไผรสชาติมันนะคะ มักน้อยก็ใส่น้อย มักหลายก็ใส่หลายค่ะ แล้วแต่คนมักเนาะ แล้วแต่รสของไผสิกินรสแบบใดเนาะค่ะเนาะ เนี่ย น้ำเดือดแล้วจ้า นี่ค่ะ พริกป้าตำใส่หอมนะคะเด้อนี่ พริกสดค่ะ ป้าตำใส่หอม เอาพริกลงค่ะ ป้าเอาเกลือลงนิดนึง น้ำยานางค่ะ <laughs> น้ำยานางเขียวปื๋อเลยค่ะ หน่อไม้ลง เฮ็ดกินแซ่บๆค่ะเฮ็ดกินเจ้าของพี่น้องจ๋า อยากกินแกงหน่อไม้ได้ มดแดงมากก็เลยว่าอยากกินแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงก็สิแซ่บ เอาเห็ดใส่ค่ะ หม้อใหญ่อยู่ค่ะแต่ว่า <laughs> มันหลายค่ะพี่น้อง เต็มหม้อเลยค่ะ ฟักทองลงไปนะคะ ฟักทองมันค่ะเห็ดของหวาน แกงเปิดจ้ะคล้ายๆกับแกงเปิดนะ <laughs> เป็นแกงหน่อไม้แต่ว่าถ้าใส่ผัก หลายๆอย่างมันจังแซ่บจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเรารอให้มันเดือดก่อน นี่พระเอก พระเอกของเราค่ะ มดแดงค่ะ มดแดงลงไปค่ะ เฮ้ย มันจะแซ่บคักวะ แซ่บแซ่บแซ่บจ้า พี่น้องจ้าเบิ่งกินละจ้านี่แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงจ้าพี่น้องจ้าอุ้ย เป็นตาแซ่บคักจ้าจ้า เน้นๆมดแดงจ้านี่ ใส่ผงนัวเข้าไปก่อนค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้า ที่ขาดไม่ได้คือ น้ำปลาร้าค่ะ <laughs> น้ำปลาร้าจ้าปลาร้าบ้านเฮาจ้าเหยาะลงไป อุ้ยหอมคัก หอมยั่วๆเลยจ้า แกงหน่อไม้ป๊าดสีสันจ้ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ สีสันค่ะ หอมสุดยอดเลยจ้า โรยด้วยใบอีตูจ้าใบอีตู อีตูปลูกเองจ้าใส่ได้หลายโลดจ้านี่หอมๆสิได้หอมๆจ้า จ้ะ สุกแล้วจ้า แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงของครัวลุงป้าค่ะ เดี๋ยวป้าซิมก่อนเด้อ แซ่บบ่จ้า เดี๋ยวให้ป้าซิมเบิ่งสิแซ่บบ่ ป๊าด แซ่บอีหลีจ้า แซ่บ แซ่บๆ จ้า มาเด้อ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า